ทั้งสองคันนะครับขยับให้ทางสามขาเข้าด้วยครับขยับให้ทางสามขาเข้าด้วย สจของเราก็มาถึงแล้วนะครับท่านประธานรอว่าขบวนเราตั้งเสร็จเมื่อไหร่จะเข้ามาทันทีนะครับวันนี้รถกำลังจะรอเข้ามาที่บริเวณพิธีนะครับเพราะฉะนั้นเรียนเชิญอสมทุกท่านเลยนะครับเข้าแถวร่วมกันนะครับ เชิญตั้งแถวเลยนะครับอสมทุกคนนะครับ เชิญเลยนะครับที่อยู่ตามสุมทุมพุ่มไม้นะครับ จากงานที่จัดที่จังหวัดร้อยเอ็ด ในวันที่แปดมกราคมเจ็ดมกราคมนะเจ็ดหรือแปดเนี่ยแหละครับจะไม่ได้เจ็ดเนาะครับเจ็ดมกราคมนะครับ จากการสุ่มนะเพราะว่าอสมปทุมรัฐนะครับเป็นคนพูดง่ายนะครับให้ไปตั้งขบวนตรงไหนเราก็ไปแดดขนาดไหนเราก็อดทนถ้าเทียบกับอำเภออื่นนะครับอำเภออื่นนี่จะจะลำบากนิดหน่อยนะครับไม่ค่อยใช้ไม่ค่อยได้นะครับเบายากเนี่ยนะครับปทุมรัฐของเรานะครับเราไปทั้งหมดแปดสิบชีวิตเราก็นั่งอยู่นะครับในเก้าอี้เหมือนกันหมดนะครับแดดเท่าไหร่เราก็ทนได้นะเพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับอสม หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ คนนะครับเรียนเชิญทุกคนเลยนะครับเรียนเชิญทุกคนเลย นะครับเรียนเชิญทุกคนเลยครับตั้งขบวนร่วมกันนะครับตอนนี้ท่านประธานในพิธีนะครับกำลังเดินทางมานะครับท่านรอขบวนของเราพร้อมถึงจะเข้ามานะครับเรียนเชิญนะครับอยู่ในเต็นท์ทุกท่านเลยนะครับ ร่วม นะครับอยู่ในเต็นท์เชิญเลยนะครับ ครับอสมทุกคนเชิญเลยนะครับเชิญเลยนะครับวันนี้เราจะได้เริ่มนะครับ หนึ่งสองสามสี่ ครับเรียนเชิญอสมทุกคนเลยนะครับ เชิญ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 สองสามสี่ห้า เชิญสองสามสี่ห้า
เด็กนอนโรงพยาบาลใช่ไหม ลืมความนะเนี่ย
เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าครับเดี๋ยวเชิญสมาทุกคนเลยนะครับอยู่ที่เต็นท์นะครับวันนี้แดดแดดยอมเราแล้วนะครับแดดยอมเราแล้วเพราะฉะนั้นออกมาด้วยกันเลยนะครับให้ดูสวยสดงดงามนะครับ เราอสมทุกคนนะครับ คนที่อยู่ในเต็นท์ขอเฉพาะคนป่วยเท่านั้นนะครับ ไม่ไม่รวมเต็นท์ท่านประธานนะครับ ครับก็น่าจะเริ่มจบ เช็คสองสามสี่เช็คเช็คหนึ่งสอง ครับก่อนที่จะเริ่มพิธีเปิดนะครับเราขอแสดงพลังนะครับของอสมเราก่อนนะครับว่าอสมขนาดมาตัวนี้นะครับแดดยังยอมเรานะครับแดดอ่อนให้เราแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรียนเชิญทุกคนเลยนะครับ พร้อมไหมครับอสมพร้อมไหมพร้อมอสมปรบมือร่วมกัน คุณคือใคร มาจากไหน มาทำไม สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้แค่ไหน ตายเพื่อใคร ชาติของใคร ไม่เคยหย่อนยอ งานต่อต้านโรคภัย
ว่ายังหาข่อยเดี๋ยวนี้ห่วย
และรนเกล้าจักรีวงศ์เหนือดวงบาน ด้วยจิตกุศลด้วยความชนเพื่อเป็นทานอสมหมายมั่นสรรสร้างสังคมไทย พวกเราอสม มุ่งมาตรงต่อ งานเพื่ออันยิ่งใหญ่ ดำเนินงานน้อมนำให้คนไทย ทุกคนสิ้นภัยสุขภาพดีทั่วกันเถิด พวกเราอ
กำกลายเมื่อไรก็ช่าง พวกเราตั้งใจปัดภัยนุนเนื้อ
มาที่วงเนี่ย เขาสอบแจ้งนั้น มั่งออกมั่งมั่ง
เครื่องตุนการผสมพยาบาล
มั่งออกมั่งกองกองไป
เธอทูลองค์พระภูมิพล และล้นเกล้าจักรีวงศ์เหนือดวงมารทำด้วยจิตกุศลช่วยปวงชนเพื่อเป็นทานอสมหมายมั่นสรรสร้างสังคมไทย พวกเราอสม มุ่งพาจนต่อ งานช่วยอันยิ่งใหญ่ ดำเนินงานน้อมนำเพื่อคนไทย
รับประกันได้
พวกคนสิ้นไทยสุขภาพดีทั่วกันเอ่ย
รับประกัน ยังไงเก็บเงินเขาเหล่านี้ เอาเอาไว้หัน แม่ว่ากัน เอาไว้หันเดี๋ยวเจ้า
อสมปรบมือทำการ